ครับพี่น้อง วางหันผมก็ยามไปแล้วเนาะได้ ตัวหนึงไปแล้วครับเนี่ยวันนี้ผมเลียวเห็นหูอีกสองหูครับ ผมใส่ไปวางหันครับ แต่ว่าสายนั่นตึงๆครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ เดี๋ยวเขามาเบิ้งเนาะว่ามันคือตึงครับ มีโตใกล้ๆกันนี่ครับเนี่ย ที่ผมมาขึ้นไปว่าหันน่ะ ผมเลยหยอดผมเลยใส่อีกผมเห็นหูอีกข้างๆกันนะครับ นี่ครับเนี่ยหลังนึงเนี่ย ครับเดี๋ยวมาเบิ้งหลังนี้ครับ โอ้สู่มือพี่น้อง สู่มือครับ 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 โอ้ขาดครับ โอ้ ขาดครับ โอ้พวกนี้ครับหูใหญ่เติบเลยครับหูน่ะ โอ้เสียกเส้นน้อยพ่อครับเนี่ย บ่ฮู้ว่าจะกินอีกบ่ครับเนี่ย บ่ฮู้ว่าจะกินอีกบ่ครับเดี๋ยวผมสิใส่ไว้อีกครับ เสียดายยังมากเลยครับเนี่ย ใกล้ๆกันเลยครับผมเนี่ย ใกล้ๆกันเลยครับ แต่ว่าหลังนี้ขาดครับหูนั่นหูใหญ่ก็หูหันครับ ผมเอาเบ็ดเก้านี่แหละครับใส่เบิ้งครับ โอ้ตาเสียดายครับผม ใส่แค่เดียวครับเนี่ย ใส่ให้พี่น้องเบิ้งบางไดแล้วก็เอาปลาขึ้นไปนะครับ โอ้น่าเสียดายครับขาดครับขาดปากเลยครับเนี่ย โอ้กินอีกบ่เนาะครับ เพราะว่ามันได้กินเราได้เท่ยนึงไง ผมบ่แน่ใจว่าได้กินอีกบ่ครับเนี่ย โอ้ หลังนี้สองหลังนี้ก็น่าจะเป็นมื้อเช้าครับผม เสียดายครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ้งหลัง เดี๋ยวเขาไปเบิ้งหลังพุ่นอีกนะครับเด้ออีกหลังหนึง แล้วก็สิไปเบิ้งไม้เก่าอีกสามหลังครับ อันนั้นก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ